โอเค สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันอีกครั้งกับเกม tsx นะครับ หรือว่า tsonline นั่นเองนะครับ วันนี้ผมไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมตัวละครของผมมันถึงดูประหลาดๆนะครับ พอดีอันนี้เป็น ไอ ดี ไก่นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ก็คือตัวละครหวางหยวนจีนะครับ หรือว่าขุนพลที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าไง ขุนพลกาชาเหรอ ขุนพลที่เข้ามาใหม่อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็คือ ขุนพลตัวเนี้ยยังไม่ได้จุติ หรือว่าอะไรนะครับ พอดีหาสร้อยไม่ได้นะครับ <laughs> พามโอเค แต่ว่าสิ่งที่เราจะมารีวิววันนี้เนี่ยก็คืออาวุธของน้องนะครับ หรือว่าพัดที่เรียกว่าลูกดอกสลาตันม่วงนะครับ โดยพัดเนี่ยจะบวกปัญญา เจ็ดสิบ แล้วก็ว่องไวสิบนะครับ แล้วก็บวกธาตุลม เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันนิดนึงครับ วายุเขาไร้เขตนะครับ อัญเชิญลมภูเขาอันทรงพลังเพื่อเพื่อโจมตีศัตรูนะครับ โจมตี หก คนใช้ เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้อาวุธเราบวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่า เจ้าอาวุธตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ โอเคครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมกดกันก่อน แล้วก็อ่ะวายุไร้ขอบเขตนะครับ อ่าไม่รู้ว่าเบียวไปหรือเปล่าเวลาใช้ท่าเราต้องบอกบอก บอกชื่อท่าด้วยนะครับ เฮ้ย มันมีคนโจมตีอยู่ อ่า นี่เห็นไหมว่ามันเป็นหกเป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ ขออีกครั้งแล้วกันนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ รอบนี้ กดป้องกันครับ แล้วก็ใช้อ่าวายุ ไร้เขตนะครับ สังเกตว่ามันเป็น หกเป้าเนาะทุกคน ซึ่งมันจะติดแค่ turn เดียวด้วยซ้ำนะ จากที่ผมสังเกต จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสติดอะมันจะไม่เยอะ เขาบอกว่ามันอยู่ที่ อ่า ตามอัตราการตีบวกของอาวุธนะครับ ก็คือถ้าอาวุธบวกหนึ่งเนี่ยโอกาสติดก็จะ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าจากที่ลองเนี่ย มันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แยกกัน เออเนี่ยเห็นป่ะแต่ละคนมันไม่ใช่ติดก็ติดยกแผงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ จำนวน turn เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อนๆ อืม อ่ะ ลองอีกครั้งนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ติดเนาะ สังเกตว่ามันโดนหกเป้านะ แล้วก็ โอกาสติดเนี่ยอาจจะน่าจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าบวกหนึ่งจากที่ผมเข้าใจนะ สังเกตว่าจำนวน turn ที่ติดเนี่ยก็เป็นเพียงแค่หนึ่ง turn เท่านั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราตีบวกอาวุธเนี่ยก็ มันจะ เพิ่ม turn อีกหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆพอรู้ก็บอกได้นะครับ เบื้องต้นก็คือ อาวุธน้องเนี่ยก็คือประมาณนี้ครับ คิดว่าถ้าตีบวกเยอะๆเนี่ยก็เป็นอาวุธขุนพลที่ค่อนข้างแบบ เวอร์เลยทีเดียวแหละ เรียกว่าเวอร์เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันล็อกหกเป้าอะนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะให้เวอร์ได้มากกว่านี้แล้วเนี่ยอ่ะถ้าติดก็คือจะเป็นสามเป้าแบบเมื่อกี้ แต่อันเนี้ยมันเป็นแค่อาวุธบวกหนึ่งมันอาจจะอยู่แค่หนึ่ง turn หรือยังไงผมไม่แน่ใจนะก็ก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบไม่มีข้อมูลจริงๆ ผมไม่รู้ว่าจะไปถามใครดีนะ อันนี้ก็เป็นรีวิวแบบหยาบๆอะละกันนะครับทุกคน แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ก็คือ เบื้องต้นเนี่ย ไอ้เจ้าอาวุธเนี่ยผมมองว่าถ้าเรามีแค่ ไอ ดี ไก่แล้วรีหาสร้อยหาตัวละครมา ผมว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ด้วยด้วยความเห็นผมนะจากการที่ผมลองใช้ให้ดูเมื่อกี้ผมก็รู้เลยว่า ถ้าได้มาแล้วบวกแค่หนึ่งอ่ะมันยังไม่ไม่ work อยู่แล้วแหละ มันไม่เหมือนกับตัวละครอื่นๆ อย่างพวกกวนอูหรือจูลงที่แบบมาถึงบวกหนึ่งก็คือใช้งานได้เลย แต่อันเนี้ย มันไม่เหมือนกันตรงที่เฮ้ย ถ้าแบบเนี้ย มัน มันยังไม่ได้อะเนาะก็คือผมมองว่ามันควรที่จะต้องบวกมากกว่านี้ คือถ้าเพื่อนๆตั้งใจจะเล่นรีไอดีหา ควรจะต้องทำอาวุธเนี่ยให้แบบขั้นสูง แบบบวกสองบวกสามบวกสี่ถึงจะแบบหวังผลได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะผมลองใช้อยู่หลายครั้งนะมันก็ไม่ค่อยติด เออ ก็ก็คือมันต้องอัพ ขึ้นไปอีกนะ โอเค ผมว่ารีวิวคร่าวๆเนี่ยก็คงประมาณนี้แล้วกันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่พอมากนะ แต่ว่าก็อยากเอามาเล่นให้ดูว่าเออสไตล์มันประมาณไหน แล้วก็มาบอกเพื่อนๆก่อนว่าเออมีแค่พัดบวกหนึ่งอ่ะมันมันยังไม่ work แล้วนะสำหรับน้องอ่าหวางหยวนจีนะครับ ก็แน่นอนยังไงก็ ขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์หน่อยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันในตัวอื่นๆต่อๆไปนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนอื่นมาอ่านก็จะได้รู้กันว่าเออความสามารถมันประมาณไหนเนาะก็มีอะไรก็แบ่งปันกันครับ ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ